การมีถุงใต้ตาเป็นเรื่องธรรมชาติเมื่อมีอายุมากขึ้น แต่ก็อาจเกิดขึ้นได้จากการนอนหลับไม่เพียงพอ ภูมิแพ้ ถุงใต้ตาเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะทำให้คุณดูเหนื่อยหรือป่วยอีกด้วย ส่วนเปลือกตาบวมอาจจะเกิดจากภูมิแพ้ไปจนถึงการขาดน้ำหรือการร้องไห้เป็นต้น ส่วนใหญ่จะสามารถรักษาได้โดยใช้สิ่งที่ใช้รักษาที่บ้าน กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ ดังนั้นมาเรียนรู้วิธีการลดถุงใต้ตาและเปลือกตาบวม ด้วยวิธีรักษาแบบเร่งด่วนกันค่ะ เตรียม น้ำใส่น้ำแข็งหนึ่งแก้ว วิธีที่หนึ่ง ให้นำช้อนสองคันแช่ในแก้วน้ำสักพัก หรือจะนำช้อนไปแช่แข็งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ช้อนที่ออกจากช่องแช่แข็งควรรอให้ความเย็นลดลงสักเล็กน้อยก่อน นำช้อนจับคว่ำและมาปิดตาไว้ และหลับทิ้งไว้สักครู่ เสร็จแล้วนำปลายช้อนมากดบริเวณที่บวมสักพัก ไล่ไปแต่ละจุด ทำจนกว่าช้อนจะหายเย็น ความเย็นนั้นจะช่วยลดอาการบวมและบรรเทาอาการปวดได้ วิธีที่สอง นำแตงกวาที่หั่นเป็นแว่นๆ ใส่ลงไปในแก้วน้ำแข็งทิ้งไว้สักพักและหยิบขึ้นมา วางแตงกวาหั่นเป็นแว่น ลงบนดวงตาและนอนหลับสักพัก แตงกวาเย็นๆนั้นเป็นวิธีที่ดีและผ่อนคลายในการลดอาการเปลือกตาบวม ถุงใต้ตา เพราะว่าแตงกวามีกรดแอสคอร์บิกที่ช่วยลดอาการระคายเคือง และความเย็นจะช่วยเกี่ยวกับอาการบวมได้อีกด้วย ทำทิ้งไว้อย่างน้อย สิบ นาที แล้วนำออกล้างหน้าให้สะอาด วิธีที่สาม นำมันฝรั่งมาหั่นเป็นแว่นๆ ใส่ลงไปในแก้วน้ำแข็งทิ้งไว้สักพักและหยิบขึ้นมา วางมันฝรั่งหั่นเป็นแผ่นบนบริเวณที่บวม มันฝรั่งนั้นมีเอนไซม์ที่เรียกว่าแคสติโคเลส ซึ่งช่วยลดการกักน้ำรอบดวงตา ทิ้งไว้อย่างน้อย สิบ นาทีก่อนเอาออกและล้างหน้าให้สะอาด วิธีที่สี่ ใช้ถุงชาที่ใช้แล้ว เพียงนำเอาออกมาแช่ในแก้วน้ำแข็งทิ้งไว้สักพักและหยิบขึ้นมา หรือจะนำไปแช่ช่องฟรีซทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้ วางถุงชาแปะไว้บริเวณที่บวม ผ่อนคลายสัก สองถึงสาม นาที ตัวสารแทนนินในชาสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดของถุงใต้ตาบวมได้ หลังจากนอนหลับพักผ่อนสักพักแล้วให้นำถุงชาออก ตาก็จะบวมน้อยลง เมื่อรู้หลักวิธีการลดบวมของถุงใต้ตาและเปลือกตาบวมแบบเร่งด่วนแล้ว หลักที่สำคัญก็คือต้องดื่มน้ำเยอะๆ ถุงใต้ตามักเกิดจากการคั่งของน้ำ ซึ่งเกิดจากการรับประทานอาหารรสเค็มจัดหรือร้องไห้ ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงไม่รับประทานอาหารเค็ม หลีกเลี่ยงไม่ดื่มเครื่องดื่มที่ทำให้ร่างกายขับน้ำออก เช่นกาแฟหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ